สวัสดีครับ นี่คือโทรทัศน์ครูกับการเรียนรู้และการฝึกหัดการใช้งาน Tablet ของเรานะครับ ในตอนที่ เจ็ด นี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักนะฮะกับบัญชีผู้ใช้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า User Account นั่นเอง ซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะครับต่อการใช้งาน Tablet ครับ ก่อนเริ่มต้นการใช้งาน Tablet นะครับผู้ใช้จำเป็นจะต้องมี User Account หรือบัญชีผู้ใช้ซะก่อนนะครับเพื่อที่จะลงทะเบียนเปิดการใช้งานของตัวเครื่องขึ้นมานะครับซึ่งบัญชีผู้ใช้นี้นะครับเราจะเป็นเจ้าของได้อย่างไร และมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกันครับ ผู้ใช้ Tablet ทุกคนควรจะมีบัญชีผู้ใช้เป็นของตนเอง ข้อดีของการมีบัญชีผู้ใช้ก็คือ หนึ่ง ลงทะเบียนครั้งเดียว บริการต่างๆจะพร้อมใช้งานทันที สอง แอปที่เคยดาวน์โหลดและติดตั้งในเครื่องอื่นไปแล้วผ่านบัญชีชื่อของเรา จะได้สิทธิ์ใช้ในเครื่องนี้อีกครั้ง สาม ในกรณีของนักเรียน การมีบัญชีผู้ใช้ของตนเอง จะช่วยให้คุณครูสามารถติดต่อสื่อสารกับนักเรียนได้ดีขึ้น รับและส่งการบ้านหรือรายงานทางอีเมล ในอนาคต ถ้าหากเกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับบริษัทผู้ให้บริการอย่าง Google ในการจัดทำฐานข้อมูลบัญชีผู้ใช้ในกลุ่มของนักเรียนไทยโดยเฉพาะ เราก็จะตรวจสอบหรือวัดผลการใช้งาน Tablet ของเด็กนักเรียนได้ดีมากขึ้น เช่น ตรวจสอบได้ว่านักเรียนคนไหนเข้าอ่านบทเรียนที่คุณครูสร้างไว้บ้าง หรือตรวจสอบการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปของนักเรียนว่าดาวน์โหลดอีบุ๊กไปกี่เล่ม ซึ่งเป็นการวัดผลการศึกษาได้อย่างละเอียดตามข้อมูลความเป็นจริงแบบรายบุคคลเลยทีเดียว เรารู้จักบัญชีผู้ใช้กันแล้วนะครับ ส่วนคราวหน้าครับ เราจะมาสอนการเปิดบัญชีผู้ใช้กันครับ